กว่าจะรวยล้านได้เราต้องเริ่มจากเล็กๆนะฮะศูนย์เมจิกวันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ นะฮะเมื่อก่อนนี้ผมนะฮะก็ขายเครื่องสำอางแป้งหน้าเด้งเมจิกตัวนี้นะฮะซึ่งเราก็ต้องไปเจอเจ้ายักษ์ใหญ่นะฮะทุนหนา นะฮะสินค้าผมนี้หลักร้อยแต่คุณภาพหลักพันนะฮะขายดีมาก นะฮะแต่ว่าเราไปเจอ เจ้าใหญ่ๆซึ่งมีทุนมากมายแล้วก็ขายยากก็เริ่มจากเล็กๆและคือผมก็ผลิตตลับเล็กมาตัวนี้นะฮะ ซึ่งราคาไม่แพงแต่คุณภาพนี่ฮะหลักสิบคุณภาพ ราคาหลักสิบแต่คุณภาพหลักร้อยนะฮะทำให้เวลาเราไปออกบูธทั่วกรุงเทพเนี่ยสินค้าตรงนี้ตอบโจทย์ลูกค้าทำให้ตลับใหญ่เนี่ยเดินไปได้ด้วยดีนะฮะ ผมก็ขายไม่แพงนะราคา 99 บาท 1 ตลับส่งฟรีนะครับจากนั้นเราก็ใช้กลยุทธ์คือซื้อตลับใหญ่แถมตลับเล็กนะฮะก็ทำให้ขายไปทั่วประเทศนะฮะจำนวนแสนกว่าคนนะฮะทำให้แป้งเมจิกเป็นที่รู้จักกันจำนวนมากเลยนะครับนะฮะอันนี้นะครับเราเริ่มจากเล็กๆนะครับก่อนแล้วก็ค่อยๆโตนะฮะ พอเรามีการขายที่ดีขึ้นนะครับเราก็จะมีการ นะฮะ บอกต่อนะครับทำให้เราขายได้มากขึ้นมากขึ้นนะฮะแล้วก็ผมก็มีการตลาดตอนนี้ก็มาออกอย่างเงี้ยฮะไลฟ์อัดเทปไลฟ์สดหรือว่าที่ TikTok บ้าง Lazada บ้าง Shopee แล้วก็ Facebook นะฮะผมก็ลงเป็นการตลาดนะครับ นะฮะแล้วก็ผมก็มีบริหารจัดการที่ดีคือผมก็หาตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศมาช่วยกันขายแล้วก็แบ่งรายได้ให้เข้าไปนะฮะให้เขาจะได้มีรายได้นะครับเราก็ช่วยกันนะครับ นี่นะฮะการสร้างเงินล้านได้นี่ไม่น่าจะ ยากนะครับถ้าท่านที่สนใจก็มาสมัครเป็นตัวแทนขายนะฮะเครื่องสำอางแป้งเมจิกนะฮะอันนี้เราก็ออกตลับรุ่นใหญ่มานะฮะรุ่นไฮโซนะฮะตลับสวยหรูนะครับเห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะฮะแล้วก็ตลับเดียวส่งฟรีนะครับตรงนี้เราก็จัดโปรโมชั่นซื้อใหญ่แถมเล็กไปอีกนะฮะทำให้สินค้าเราขายดีแป้งเมจิกนั้นแม้จะเล็กนะฮะแต่เราค่อยๆทำไปค่อยทำไปก็จะสร้างเงินล้านได้นะฮะที่เราคุยหัวข้อว่าการจะสร้างเงินล้านได้นะต้องเริ่มต้นจากเล็กๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็ส่งตลับเดียวส่งฟรีทั่วไทยไปไกลทั่วโลกทำให้ลูกค้าติดใจสั่งแป้งเมจิกมาเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเราก็ช่วยเหลือคน ทุกคนด้วยนะฮะให้มีรายได้เพิ่มท่านที่สนใจก็ทักมาได้นะฮะที่ไลน์นี้เลยนะฮะ จะเป็นตัวแทนจำหน่ายจะใช้ก็ได้นะครับเรายินดีทุกช่องทางนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ แฟนคลับ เพื่อนสาวๆทุกท่านนะฮะท่านที่สนใจก็ทักมาได้นะครับนะฮะก็มาฝึก ใช้หรือขายก็ได้นะฮะศูนย์เมจิกยินดีช่วยเหลือทุกท่านนะครับเพราะว่าเราจะต้องก้าวไปด้วยกันนะครับแม้ในยุคโควิดมาต้องสู้ต่อไปครับสู้ไม่ท้อครับสวัสดีครับ